สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ครับ คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะได้มีการ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าวงวดห้า เพื่อที่จะคำนวณส่วนต่าง จ่ายเงินประกันรายได้งวดห้าให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวห้าชนิดนะครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป นะครับขอเชิญเกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่านมาชมคลิปที่ช่องปอนบ้าน ยูทูป ห้าคลิปเลยนะครับ ที่จะ คำนวณผล เงินส่วนต่างข้าวแต่ละห้าชนิดนะครับ ออกมาเป็นตารางให้ดูเลยนะครับว่า ข้าวชนิดไหนปลูกตั้งแต่ไร่ที่หนึ่ง จนถึงจำนวนไร่สูงสุดที่รัฐบาลประกันรายได้ นะครับปลูกแต่ละไร่ได้เงินกี่บาท นะครับทำเป็นห้าคลิปคลิปที่หนึ่งข้าวหอมมะลิคลิปที่สองข้าวเหนียวคลิปที่สามข้าวเจ้าคลิปที่สี่หอมมะลินอกพื้นที่ คลิปที่ห้าข้าวหอมปทุมทำนองนี้ครับ ซึ่งแต่ละข้าวนั้นทำเป็นตารางออกมาว่าปลูกหนึ่งไร่ได้เงินกี่บาทสองไร่ได้เงินกี่บาท ไล่ไปเรื่อยจนครบไร่สูงสุดที่รัฐบาลประกันรายได้เขาประกันรายได้สูงสุดกี่ไร่กี่ตัน ได้เงินกี่บาท ชมได้ที่ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับหลังคณะกรรมการ เกณฑ์กลางอ้างอิงเขาประชุมกันเสร็จและเขาประกาศออกมา เราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำเป็นตารางคำนวณออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบท่านดูแล้วไม่ต้องคิดไม่ต้องไปคำนวณให้ยากครับท่านปลูกห้าไร่ก็ดูที่ห้าไร่เลยว่าได้กี่บาทท่านปลูกสิบไร่ก็ดูตามตารางเลยว่าห้า สิบไร่ได้กี่บาทยี่สิบไร่ได้กี่บาททำนองนี้แบบไม่ต้องคิดเพราะฉะนั้น ก่อนที่ท่านจะมาชมคลิปนี้นะครับ ท่านที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้ และท่านที่เป็นผู้ ระบุวันเกี่ยวข้าว สามสิบพฤศจิกายนถึงหกธันวาคมนะครับย้ำครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสามสิบพฤศจิกายนถึงหกธันวาคมเจ็ดวันนี้ครับ ท่านไปตรวจสอบข้อมูลท่านไว้ก่อนว่าท่านปลูกข้าวแต่ละชนิดกี่ไร่นะครับ พอวันที่เจ็ด ธันวาคม ก็มาดูคลิปที่ช่องของเราเลยว่าท่านปลูกกี่ไร่ ได้เงินกี่บาทดูตามนั้นเลยครับปลูกข้าวชนิดไหนปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทมาดูที่ช่องปอนบ้าน ยูทูป ได้นะครับ สวัสดีครับ